สวัสดีครับทักทายสวัสดีทุกคนครับ
อุ้ยหนักเติบไอ้นี่
นี่คือ
ลบได้ลบได้
นี่คือปั้นน้ำอ้อยโบราณ ปั้นน้ำอ้อยโบราณพี่น้องนะครับ นี่เด็กน้อยน้ำ ให้น้ำมันออกมันคือบ่ไหล
บอกว่าให้คนให้คนอันนี้นั่นเป็นคน
เดี๋ยวกำลัง
คนอยากอันนี้นั่นไหม ใครก็ที่เราหุ่น
นะทายคุณมุนก่อน
เอาตายคนหมุน
ท่านผู้ชม
โตขั้วเจ้าของแต่เป็นคนอันนี้
ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม
มันคือหนักเลยนี่
มันคือยัง บอกใคร
เดี๋ยวเสียมาปั่น
ให้น้ำอ้อยให้เบิ่งก่อน เพิ่งได้ออกพี่น้องโอ้ออกคักเลยบัดนี้
เอาลำนั้นมาเนี่ย
ไป
นั่นละลำมันไปมันไปแล้วแหละ
อ่ะ มันต้องเอาไปกล้องน้ำบ่นี่
โอ้ยให้คอยย่างคอยก็วิ่งต้าแล้ว รอบแรกค่อยแดกก่อนนะสิ
บ่
โอ้
โอ้ย อลังออก
จังไหนมันวะ
มันต้องเอาไปกล้องก่อนด้วยนี่
ก่อนค่อยต้ม
อืม
ก่อนนั่นได้
นี่คือน้ำอ้อยสมัยโบราณนะ
อะไรจะ นั่งก็ใส่ทั้งสองอันแล้วก็บีดเลย
นั่นที่ละบัด
วิธีสอดวิธีสอด วิธีสอด เออนั่นที เออนั่น ว้าวมันดังคักเลย เออ
ไปเลย
ลบได้ลบ
โอ้ออกคักเลยวันนี้
รู้แล้วว่า
นี่นี่มันคือเป็นแนวนี้
โอ้ยเรียงพังเลย ทำมาให้กันหมุน
โคตรอยากใส่เนาะเลย
ล่องแล้วเด้นี่เด้
อืม
ขอบคุณร่องแล้วไปกวางฟัง
แบบนี้
ขอทาขอทา
นี่เด้นี่มาอีกล่องบัดนี้เสือก
มีแต่ผู้แข็งแรงแล้วปัญหามัน
โอ้ย
เสื้อขาดจ้อย
แล้วแต่ตีที่สอง ที่สองถอนหกโมงก็ไปไปโรงเรียน
อันนี้เอาไว้ไปปลูกอยู่เรือน
โบสว่าสิเอาไปปลูกพุ่นว่ะ
อยากไปปลูก
มีกระรอกเอาของเขา
อยู่เรือนบ่มีอ้อย
บ่สิเอาแนวเพิ่น
อยากจะเนี่ยข่อยก็บ่บอกไปที่งานสมรอง
มาให้ยางขึ้นตั้งหลายรอบ
ไม่งานก็งานแต่
ทดลองเองเลยเนาะ
ก็ขอท่าได้แล้วเนาะ
รอบสองรอบหนึ่ง
ขาดบ่นี่
มันได้บ่ละทิศน่ะ
หัวหน้า
มันมาข้างกับเขา เออมันแค่
เชือกบ่มัน อีกแล้วหรือว่ามันบ่แน่น
ตัดมาอีก
ป้าไปตัดไหมป้า
มันจะสิได้คลิปหน้า
มันเบิดเลย ง่าย ไปย่างเชื่อไว้ในที่เนาะ
จะกินแรง
ตัดอ้อยตัดอ้อยมาแน่
ไม่ยังยังบ่ทันอมน้ำอยู่
มันบ่ทันเลยนี่
ไอ้รอบหนึ่งว่ะ
มันสีหารอบพุ่นอะไรมันซึกมันสีอันนี้
แม่นเอาอันนี้ มันบ่แม่นไข มัน
คนอยากได้
บีดเลยวันนี้บีดแห้ง
เอาส่วนมาได้มันใจขังนึง จะไปขังนึง
ๆเออมันมันได้อยู่ ใหญ่
ก็มี
บ่แม่นเบิดบาดเดียว
เออพูดมันยังออกอยู่ตัวพูด
สองครับ ใส่หูเดียวติดกันเลยบ่ต้องไปมัน
มาไม่สม
ถ่ายผู้ชมนะถ่ายผู้ชมนะ
อ่าถ่ายผู้ชมเออผู้ชมหลายคนอยู่
ต้องเอาข้านนะสิตัวหมู ถ้าโซ่ไปถือกันน้อยๆทำนั่นมันก็คิด
สองลำหนึ่งยายเดี๋ยวหลาย
ไปตัดอีกจักลำสองลำไป
ส้นส้น
พ่อไปพ่อมันมันอ่อยแล้ว
เอาออกไปออกไป ออกมาตั้งที
แต่นี่ว่าพอนะ